เดี๋ยวแล้วตีเลยทีเดียวอีกที
ตี ตี ตีแล้วตีเฮ้ยมึงจะชาร์จทำไมมึง
จบว่ะจบว่ะ
ตีเร็วตี เฮ้ยมึงจะชาร์จทำไม
เห็นเหมือนว่ามันปรับนะซิลอะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าปรับอะไร
มึงกูแช่ได้เออไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่อยู่
มึงบอกใครอะ
บอกใครวะ
กูก็นึกว่ามีคนอยู่ไอ้เหี้ย
มึงเล่น offlane กูเล่นฟาร์มใครจะอยู่วะ
กูไม่รู้กูเห็นแก๊กอยู่กูก็บอกเออ
ไอ้ยกูกำลังไปกูกำลังไป แช่ได้ปะ
ได้ปะได้ได้แช่ได้แล้ว แล้วกูมีอันเดียวด้วยเพื่อน
สวย
ได้
เอาปาผิดทางเลยกู โอ้ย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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดาร์กเกิดดาร์กเกิดดาร์กเกิดไปรับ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 
นี่สวนจังหวะสวน
ดักได้นะดักได้นะ
เอ้ยเอ้ยไม่ไม่มีคนมามีคนมา
เฮ้ยมาว่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้
เอา
เข้าว่ะ
<laughs>
เข้าป้อม
หายาขี่ลิงเห็นสบายเออ แล้วไม่ขี่ตัววินวอล์กเลยนะ
ขอขอคลิปล่างตัวนึงนะเพื่อน
เออเอาเลย กูเหลือไว้ให้แต่แหละ
ไปกลางไปปิดได้ โอ้ยตีไปแล้วเพื่อน my god
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าดาร์กก็ได้เข้าดาร์กแทน
เอาดักแล้วนะทางนั้น
เฮ้ย เอา มันจูกู ไม่เป็นไรฟาร์มต่อ อ้าว มันทำเงี้ย
เล็งขึ้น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 
เอ้า ไม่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 กูมันบังเอิญมึง
บังเอิญยังไงวะ <laughs> มีบังเอิญด้วย
มัน มันบังเอิญมันบังกูมองไม่เห็นเลือดมันเว้ยกูก็เลยแบบอ่ะแช่ไป
ใช่วะ
เออ มือมันเร็วไปหน่อย
โอ้แก๊กตัวนี้แม่งใช้ได้วะ ขี่ลิงแล้ว
โอ้ยับ
โดนอะไรวะเนี่ย ฟันฟันอยู่เลือดกูหาย
เนียนขึ้นเดี๋ยวกูเคลียร์กลางแล้วไอ้กูเคลียร์ล่างแล้วนะ
มันเข้าแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีดกลับมาโดนเออ
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยโอ้ยกูตายกูตายอย่างงี้กูตาย
เย้เพื่อน
โอ้เรียบร้อยเลย
แพ้อันติไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้อมบนได้ เหมือนกูเป็นตัวรับ skill เลยเหี้ยเข้าไปรับทุก skill แล้วกูก็ตายให้พวกมึงเล่น เข้าได้วะ มันยิงกันตีไปแล้วลาวิวอะ เฮ้ย ไปดัน creep ล่างขึ้นมาหน่อยดิ
อืมเดี๋ยวไปดันให้
ได้ดูดเลือดแล้ว เฮ้ย ใช้ได้ว่ะนาย
ครึ่งหลอดอะกูตีลิงลิงอย่างเงี้ย
เฮ้ยใช้ได้ว่ะนาย เฮ้ยมัน flicker หลบดึงอย่างนี้เลยวะ
โอ้ย
ทำไม mage ลัดเก่งจังครับ
ฝั่งนู้นใช่ไหม
mage mage ฝั่งนี้ skin มันแพงต้องขอลัดหน่อย
จบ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 
กูขอบ้างเถอะ
อ้าวเฮ้ย
จบจบ
<laughs> เกมพลิกเลย
จบไม่ได้แล้ว
มันเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เกมพลิกเลย
ไปพลิกล้อเกิดกันหมดแล้วแค่หยอกเล่นนิดหน่อยหยอกเล่นนิดหน่อยเอง
ไอ้เฮีย
Tower is under attack. Your tower has been destroyed.
ต้องซีเรียสแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยกูรอดได้ยังไงวะเมื่อกี้
เดี๋ยวกันเองเดี๋ยวกันเองดันเลยดันเลยดันไปเลยเดี๋ยวกันเอง
แกเกินปะ
โอเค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  เฮ้ยมันสวนวะ โอ้ย โอ้ยโหมันเลงกูอีก <laughs> เฮ้ย
เพื่อน
เข้าเลยแล้วกัน ช่วยกูด้วยกูแตก เฮ้ยมังกรมังกรไอ้ไอ้มังกร
มังกร
ไม่ใช่มังกรทุบกูเฉยเลยอ่ะ
มังกรมานี่เลย
โอ้โหมังกรแม่ง มันจะไนท์แอซิดเลยทั้งหนาวเนี่ย
เนาะ
สวย
เพื่อน
เย็นอยู่กูนะ
ลิงก็อยู่แล้วแหละ
เออลิงอยู่นี่
อืม skill ไม่โดน
เฮ้ยกูโดนว่ะ โอ้อันติไม่ทัน
มันกลับมันกลับมันกลับรอนะ
สวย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 เหลือลิงตัวเดียว ตายแล้ว
เย็นเย็นไม่ตายเย็นไม่ตาย
คลิปดันคลิปดันคลิปดัน
มีเกาะเกิด
ไม่น่าไล่ลิงเลยเมื่อกี้ถ้ามึงเข้าป้อมมันนะเฮียจบแล้ว
เจอจบไปแล้วไม่น่าเล่นเลยเลย
เล่นเยอะไม่อยากชนะ เฮ้ยโอ้โหงานตีอย่างงี้เหรอ ไม่ให้เกียรติมันเลย
รีบจบดี
มีคลิปด้วย
ไอ้เหี้ยเออ
มันมาฆ่าเพื่อนชัดเลย
ไอ้สัตว์ แม่งก็ไม่จบสักทีเนี่ย
รอดักรอดักใจเย็น นี่ไงมาแล้วเนี่ย
เอาแล้วว่ะ
รอก่อนรอก่อนนี่มันหลอกมันหลอกเฉย
มันตีอยู่ข้างนอกแล้วมันให้อาญาคุม
เออ อ้าว
แต่ละ
ไอ้พวกลิงมา
ลิงมาก็ช่วยกูเตะไอ้เหี้ย
โอ้ยโดน
<laughs>
โอ้ยโดนนี่พอดีโดนเราพี่ตัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ทันเลย
เอา
แหวนเข้าไปโง่จัด
เฮ้ยสวยอ่ะ
ไปไหน
เฮ้ย มึงตีมันดิตีมันเออ <laughs> เอา
ไอ้เหี้ยดึงกูอีก
<laughs> ระวังลิงระวังลิงระวังลิงไปเร็ว
ไป
อ่าเรียบร้อยแล้วไอ้เหี้ยลำบากแล้ว
อืม
เกมมันยากลำบากแล้วไอ้เหี้ย
โอ้
เล่นได้อยู่ เหลือตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลิง
ลิง
โอเคลิงเพิ่งตายหรือว่าไงวะ
ไม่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 กลับบ้าน
ลิงยังไม่ตายเนี่ย
มันดักกูปะวะ
ตัว
มันเห็นวะ
ตัวกลัวไม่พอ ลิงโดนลิงด้วยนะ
มันมีเกิดมีเกิดมีเกิด ได้แล้วได้แล้ว กูปล่อยกูปล่อยปล่อยกลางเลย น่าจบได้แหละ ต้องเข้าเลยเว้ยเพราะว่ามันมีแค่สี่คนอะยังไงก็ต้องเข้าเลย
นี่ไง โอ้ยโดนกูอีก
เฮ้ยมันแข็งแล้ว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 
ใครแข่งวะ
โอ้ดาร์กติดจี๊บอีก
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
ตีป้อมเลยตีป้อมเลย
ตีดิตีดิ
โอ้ย
เอ้าทำไมเป็นงั้นวะ
สองพัน
สวนไม่ได้
โอ้
ดาร์กติดคีปไปเที่ยปล่อยล่างแล้วดาร์กแม่งติดคีปดันพอดี
เฮ้ยดูดูดิเหี้ยดาร์กเลือดเป็นไม้บรรทัดเลยนะไอ้สัตว์ เฮ้ย ตีเร็วตี
อุ้ยตบแรงอยู่เลยเนี่ยเอ้ยแล้วตีเลยทีเดียวอีกที
ตี ตี ตีเร็วตีเฮ้ยมึงจะชาร์จทำไมมึง
จบว่ะจบว่ะ
ตีแล้วตี เฮ้ยมึงจะชาร์จทำไม
จะชาร์จทำไม
โอ้
ดาร์กไม่เกลียนหน่อย เฮ้ยมึงตีทีเดียวก็จบแล้วมึงอย่ามาชาร์จทำไมวะเหี้ย
นี่
แกงกันตีแต่ไม่มีใครอยู่โอ้โหเศร้าจัด
นี่
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้วะ
ทีเดียว
รอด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 
เฮ้ย มันดวงดีวะ
รอดเลยทีนี้รอดของจริงเลยเงี้ย
ไปรอดแล้ว
อืม กลางนะเล่นกลางเลยก็ได้
ไปเลยไปเลยไปเลย เข้าเลย
ก่อเกิดมันยังไม่หมดเดี๋ยวว่าลาวิวเดี๋ยวมันไม่ตายวันนี้
มันไม่ได้ใช้เปล่าก่อเกิดอะ
โอ้ยโดน
เอ้าโดนใบอีกเชี่ยอันติไม่ได้
อะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้
ไอ้ยูกูโดนใบกูอันติไม่ได้ไอ้สัตว์
เออ
ไอ้เวนเอ้ย
มึงดูมึงดูของลิงเนี่ยลิงโยนแล้วนะ
ไหนวะ <laughs> ยี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่ <laughs> กูว่ามันก็ยังแอบหวังอยู่แหละเว้ยถ้ามันโยนจริงนะเฮียมันไม่ออกรองเท้าหรอก
โอ้ยเงินมันเยอะมันเนี่ยสองหมื่นมันขายขายซื้อซื้อไปก็นั่นดูมันเปลี่ยนของแล้ว
เออ ต้องไฟดาร์กแล้วว่ะไฟสุดท้ายแล้ว เฮ้ยกูรู้แล้วพวกมึงไปล่อไฟดาร์กด้วยว่ะเดี๋ยวกูไปดันป้อม กูจะไปตุ๋ยมัน เฮ้ยโอ้โห
โอ้
จังหวะดีเหลือเกิน
โหเหี้ยแล้ว
แม่งยิงกันตีมาพอดีกูไม่น่าเลยสัตว์จะไปหยอกล้อซะหน่อย มันได้แค่สามคนมึงต้องไฟแล้ว ยานมันไม่อยู่ยานมันกันป้อมอยู่เอ้ยกันคีปอยู่ สวย
ได้ดี
จบแล้วจบแล้ว
อ่า
สวยว่ะ จบเลยเดี๋ยวเอาดักก่อน
ไปจบเลย สองตัวมันกันคีปกลางไม่ได้อยู่แล้วเว้ย
ล้าง โอ้
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
มีก่อเกินนะ
อืมอืม
Double kill.
แบบเพื่อนจบแล้วจังหวะเนี้ย
เหลือพี่เกิดนะ
ตีป้อมตีป้อมกูหลอน เออ
<laughs> โอ้เดี๋ยวไอ้เหี้ยจนช็อตสุดท้ายกูยังจะไปย้อนหลอกกันไอ้เหี้ย
กูไปชาร์จแบตแล้วมึงเหลือยี่สิบแล้ว
ว่าชาร์จไปเล่นไปดีวะ
ไม่ได้
ได้ แล้วกูตายขนาดนี้กู
ไม่ได้ไม่ได้
เอ็ม วี พี ได้ไงวะเนี่ย
โอ้ความพยายาม
<laughs>
เไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคืนนี้
เออเจอกัน